คือเรารู้อยู่แล้วว่าไงมันก็ต้องผ่านกับยัดดราม่ามาแบบแน่นเลย คนดูเนี่ยมีอารมณ์ร่วมไปกับศิลปะตรงนี้ได้ด้วยนะ ตอนที่อยู่ข้างนอกไทยมันจะชอบมีซีนกลางคืนเยอะมาก ผมขอให้คะแนนไว้ที่ สวัสดีครับผมเย่และวันนี้นะครับอยู่กับช่องหนังครอบจักรวาลนะครับ จักรวาลของคนรักหนังนะครับผมอย่า และวันนี้เราก็อยู่กับรายการ ตำหนัง ก็เป็นรายการนะครับที่เราจะเอาหนังนะครับมาขยี้นะครับมาเล่าบอกความรู้สึกข้อที่ชอบและไม่ชอบให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กับซีรีส์ original Netflix นะครับเป็นซีรีส์สัญชาติเกาหลีนั่นเองนะครับผมผมเพิ่งดูจบไปนะฮะดูวันเดียวรวดรวดเลยครับ นั่นก็คือ Squid Game นั่นเองนะครับผมหรือเกมปลาหมึก นั่นเองนะครับผมอุ้ยสนุกใครบอกไม่สนุกวะคือที่ผมเห็นมานะผมเห็นแบบคนที่บอกไม่สนุกเพราะว่าดราม่านู่นนี่นั่น แต่ถ้าไม่มีดราม่าเราจะรักตัวละครเหรอมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงพล็อตคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะทุกคน Squid Game นะครับพล็อตคร่าวๆก็จะประมาณว่า เป็นกลุ่มคนนะครับเป็นพวก loser นะครับที่ได้มีโอกาสนะครับโดนเข้าไปเล่นในเกมนะครับผมโดยจะมีแบบคนปริศนามาเชิญมาเชิญไปเพื่อเข้าไปเล่นในเกมนะครับซึ่งเงินรางวัลเนี่ยก็ประมาณเท่าไหร่นะ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย ล้านป่ะถ้าจำไม่ผิด เพราะว่ามันตามจำนวนคนนะเพราะว่าคนที่เข้าไปเล่นอ่ะมันมีหมด สี่ร้อยห้าสิบหก คน ซึ่งพระเอกเนี่ยเป็น number ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก เออ โดยเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดชนะเนี่ยก็ได้เงินจำนวนนั้นนะครับ แต่ถ้าแพ้เนี่ยครับทุกคนอ่ะ ก็ต้องตายครับผม โดยแลกด้วยชีวิตนั่นเองนะครับว้าว โดยพระเอกเนี่ยผมบอกเลยครับว่าเป็นโคตร loser นะครับ ทั้งติดการพนันนะครับ มีหนี้ตกงานนะว่างั้นเถอะ เพื่อนที่ทำงานตายอีกต่างหากมีครอบครัวก็ไม่สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้ครับทำให้เมียต้องไปมีคนใหม่นะครับ แล้วก็ลูกก็ไปด้วย ซึ่งเศร้านะเศร้า เป็น loser ที่ไม่เหมาะจะเป็นพระเอกครับ แต่อย่างที่บอกครับผม พระเอกไม่จำเป็นจะต้องหล่อเท่ฮะ เป็นพระเอกมันขึ้นอยู่กับมุมมองของคนทำหนังมากกว่า ซึ่งเอาจริงผมไม่ได้อยากเรียกพระเอกหรอก มันอาจจะใช้คำว่าพระเอกจนติดปาก แต่ความจริงมันต้องเรียกว่าตัวละครหลักแล้วกันเนาะ เออ สิ่งที่ทำให้ผมอยากดูเรื่อง Squid Game คืออะไร มันไม่ต้องถามมากครับผม ความเป็น Battle Royale ใครๆเคยหลายๆคนนะ ผมว่าส่วนมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ชอบดูหนังแบบ Battle Royale แบบการดูคนกลุ่มหนึ่งที่แบบจะต้องแบบไปแข่งขันกันแล้วก็มีชีวิตมาเดิมพัน ทุกคนชอบดูอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Battle Royale Liar Game Alice in Borderland หรืออะไรพวกนี้ทำนองเนี้ย เพราะว่าในโลกความจริงอ่ะมัน ทำแบบนั้นยาก มันจะหาอะไรแบบนั้นยาก ผมว่านะ ในตัวของ Squid Game เนี่ยมันมีความกลิ่นอายของ Alice in Borderland อยู่พอสมควรเลยนะ ถึงมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าตรง Alice in Borderland เพราะ Alice in Borderland เนี่ยมันจะดูเป็นมีความแฟนตาซีไปเลย แฟนตาซีจ๋ามากกว่าในส่วนของ Squid Game เยอะมากๆ ผมว่ามันก็ต่าง มันก็ต่างกันอยู่นะ รู้สึกว่า เอ้ย มันก็สนุกนะ มันก็เอากิมมิคในส่วนของการละเล่นวัยเด็ก เออ ถ้าเกิดของไทยก็เปรียบเหมือนกับแบบอีมอนซ่อนผ้า ซ่อนแอบ กระโดดยาง ยิงลูกแก้ว อะไรพวกเนี้ย เออ มันก็มีความคล้ายคลึงอะไรประมาณนั้นอยู่ ซึ่งผมว่าพล็อตกิมมิคอะไรเงี้ย มัน มันเจ๋งนะ ตัวหนังเนี่ยผมชอบมาก เรื่องที่เกี่ยวกับว่ามันจะมีสองเส้นเรื่องนะทุกคน มันจะมีทั้ง main plot แล้วก็ subplot นะครับ ซึ่งตัว main plot เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเอกที่เข้าไปเล่นเกม แล้วต้องไปเจอกับการผูกปมตัวละครภายในนั้นเจอแบบมิตรภาพ เจอศัตรูที่แบบว่า ยุ่งเหยิงอยู่ในอยู่ในตรงนั้นนะแล้วก็จะมีอีกเป็น subplot นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลัง ว่าไอ้บริษัทเนี้ยมันทำอะไรบ้าง มันมีอะไรบ้างอยู่เบื้องหลัง กฎต่างๆของไอ้พวกที่ใส่หน้ากากแบบหน้ากากสี่เหลี่ยมหน้ากากสามเหลี่ยมหน้ากากวงกลมเนี่ยมันเป็นยังไง ถือว่าเราแทบจะเราเราไม่ได้เดินตามตัวละครที่เป็นแค่ตัวละครตัวเอกนะ เพราะว่าเราอะ รู้ ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาด้วยมันทำให้เราโฟกัสถึงทั้งสองเส้นเรื่องเลยเออมันผมว่าทำตรงนี้ดีนะ อันนี้เส้นเรื่องหลัก ก็ดีนะ มันยังมีแบบการขยี้ปมต่างๆ ขยี้ conflict ของตัวละคร แล้วก็พอไปถึงเส้นเรื่องรองเนี่ย เอ้า มันก็ยัง มีการใส่ conflict มีการใส่ความลุ้นระทึกในตรงนั้นด้วย เฮ้ย เออ สนุก เอาเรื่อง เอาเรื่อง แล้วแถมเราได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง เราไม่ได้แบบเดินตามตัวละครโดยที่เราไม่ได้รู้เบื้องหลังอะไรเลย และผมว่า conflict ต่างๆ เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต่อเส้นเรื่องหลักหรือแบบจำเป็นที่คนดูจะต้องรู้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าการที่เขาใส่ conflict พวกนี้เข้ามา มันทำให้เรารู้สึก Impact กับตัวละครต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะทุกคน อย่างเช่น พระเอกเนี่ย loser จัดๆจะเห็น คือเราตามพระเอกมาแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ต้นแล้วเราจะเห็นเลยว่าพระเอกแม่งก็เศร้านะ แม่งก็ไม่โอเคนะกับชีวิตที่เป็นอย่างนั้น มันก็พยายามแบบกระเสือกกระสนดิ้นรนถึงบางครั้งจะดิ้นรนไปในทางที่ผิดก็ตาม แต่เขาก็พยายาม เออ และซึ่งตัวละครรองๆต่อจากพระเอกก็จะมีอ่าใครนะลูกลูกพี่ลูกน้องอ่าแล้วก็มีตัวหัวขโมยผู้หญิงอ่ะเออสองตัวละครเนี้ยก็เหมือนกันเขาก็เอามาขยี้เอาสองตัวละครนี้มาขยี้ให้เกิด conflict บางอย่างทำให้ จำใจจะต้องเล่นเกมเกมนี้แข่งเกมพวกนี้นั่นเองนะครับ คือต้องบอกก่อนทุกตัวละครเนี่ย มันจะพอซีรีส์เล่าไปสักนิดนึงอ่ะมันจะเกิดการสร้าง conflict ที่คล้ายๆเหมือนกับ flashback แต่ไม่ใช่ flashback นะทุกคนอ่าบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ flashback มันจะเป็นการสร้าง conflict แบบตอนปัจจุบันแบบให้เรารู้สึกได้โดยที่แบบเรารู้เลยว่า เอ้ยแต่ละตัวเนี่ยมันมี background เป็นยังไงบ้าง เออ มันทำให้เรารู้สึกเอ้ยเอาใจช่วยในแต่ละตัวละครนะ ซึ่งมันก็จะมีข้อเสียในส่วนตรงนี้อยู่ไงแต่ผมจะมาบอกอีกทีนึงว่าข้อเสียมันคืออะไรนะ ผมว่าหนังเนี่ยมันมี symbolic ที่ดีมากๆ เออ แม้จะเป็น symbolic นัยยะของการแข่งเกมต่อๆไปว่าจะมีอะไรบ้าง หรือจะเป็น symbolic งานพวก production ต่างๆ ที่เราให้ที่แบบทำให้เราได้เห็น แล้วก็ให้เราได้คิดตามในบางมุมที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เออว่ะ คิดเหมือนที่ตัวละครคิดเหมือนกันนะ คิดเหมือนที่ตัวละครแบบพ่น dialogue ออกมาเหมือนกันนะ ถ้าเกิดทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับ ตรงฝาผนังอะคือตอนแรกเตียงมันจะเต็มใช่ไหมเตียงมันจะเยอะ มันจะอาจจะไม่ได้เห็นมาก แต่พอเตียงเริ่มออกไปอะทุกคนจะเริ่มเห็นตรงฝาผนังแล้ว มันจะเป็นแบบเป็นภาพตัว ตัว ตัวที่แบบเป็นตัวการ์ตูนแบบมีหัวมีแขนอะทุกคนเห็นไหมใช่ไหมที่เป็นหัวแขนแล้วก็มีขาเป็นก้างๆเรียกว่าตัวการ์ตูนก้างเออ คือ เกมที่เล่นทั้งหมดหกเกมเนี่ย มันมีแปะที่ฝาผนังหมดเลยนะทั้งหกเกมทุกคน ถ้าทุกคนดูดีๆทุกคนจะรู้เลยว่าเกมต่อไปคือเกมอะไร ซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมตัวละครไม่สังเกตกันบ้างอะวะ และหนังก็พูดถึงเกี่ยวกับพวกคนรวยคนจนเรื่องชนชั้นได้ชัดเจนมากครับ อาจจะไม่ได้ตีความแบบแยบยลเหมือนพาราไซต์นะ แต่ว่าหนังก็มีความที่ใส่ symbolic ต่างๆ เข้ามาให้เรารู้สึกได้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าตอนช่วงแรกพระเอกชอบดูม้าแข่งเป็นการพนันใช่ไหม ซึ่งคนเราเนี่ยชอบดู อะไรประมาณนี้อยู่แล้ว ชอบดูการทรมานหรือการแข่งจากจากสิ่งที่แบบด้อยกว่าตัวเอง อย่างเช่นพวกสัตว์ต่างๆอะไรเงี้ย พอหลังจากที่พวกมนุษย์หรือ loser ต่างๆเนี่ยทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบหก คนมาแข่งนะทุกคน มันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งครับ เขาเรียกว่าเป็นพวกกลุ่มคนกลุ่มแขก วี ไอ พี ซึ่งพวกกลุ่มแขก วี ไอ พี เนี่ยก็จะใส่หน้ากากสัตว์ต่างๆ มันจะเป็นสัตว์หน้ากากสิงโต หน้ากากเสือ หน้ากากกระต่ายอะไรก็ว่าไป ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนเลยนะว่าความจริงอ่ะทุกชนชั้นมันก็เท่ากันหมดแหละ ในเมื่อคุณก็สามารถดูสัตว์ได้ ทำไมสัตว์จะดูพวกคุณไม่ได้ เออ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือพวกนั้นเป็น วี ไอ พี ไง อยากใส่หน้ากากอะไรก็ได้ตามใจ เอาเถอะเอาที่สบายใจ งาน production เนี่ย เยี่ยมมาก ผมว่าผมผมชอบมากๆเลยการที่ใน เกมเนี่ย ใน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 จุดแข่งเกมทุกอย่างมันดูสว่างเลยนะ แม้จะเป็นในห้องนอนที่มีเตียงเยอะๆก็สว่าง หรือในแบบเป็นพวกทางเดินต่างๆ ก็เป็นหลากสีเป็น colorful แต่พอเราต้องตัดฉากไปด้านนอกบ้างอะเราเห็นถึงความมืดมนความ grading สีของฉากแต่ละฉากที่ดูมืดมนแล้วฉากต่างๆ ที่ให้เราได้เห็นเนี่ยส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นฉากตอนกลางคืน เออ มันทำให้เรารู้สึกว่า เนี่ย มัน ออกไปข้างนอกเนี่ยมันมันแย่มันแย่กว่าอยู่ด้านในอะทำให้แบบตัวละครเนี่ยมันต้องเข้ามามันจะรู้สึกดีกว่า มันทำให้คนดูเนี่ยมีอารมณ์ร่วมไปกับศิลปะตรงนี้ได้ด้วยนะ เพราะลองสังเกตจริงๆนะ ตอนที่อยู่ข้างนอกไทยมันจะชอบมีซีนกลางคืนเยอะมาก ถึงบางซีนอ่ะมันจะรู้สึกแปลกๆ เหมือนกับอารมณ์แบบ Day for Night อะไรประมาณนี้แบบถ่ายกลางวันแต่ย้อมให้มันดูกลางคืนก็ตามนะทุกคน ผมว่ามันก็เป็นการที่แบบเปรียบเทียบได้ดีมากๆเลยนะ โอเคแล้วเดี๋ยวตรงนี้อาจจะมีสปอยหนึ่งครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งกับ อี พี ประมาณ อี พี ใกล้ใกล้ใกล้จบอะ ผมขอพูดนิดนึงเหอะผมกรี๊ดมากเลยนะตอนที่เห็นอ่ากงยูอะ เออ เพราะว่าเราไม่ได้รู้ข่าวเราไม่ได้ตามข่าวเว้ยว่าแบบเอ้ยจะมีกงยูมาแสดงด้วยหรืออะไรเงี้ยตอนที่เห็นคางมีฉากที่แบบกงยูกำลังจะมานั่งอะได้เห็นคางตรงเนี้ยผมแบบ กงยูมากกงยูนี่กงยูกงยู คือด้วยความที่เราไม่ได้ค่อยตามซีรีส์เกาหลีเว้ยเราไม่ค่อยดูเสพผลงานของเกาหลีอะไรมากนักใช่ป่ะมันทำให้เราแบบ เหมือนเราไม่มีเพื่อนนะแบบ เอ้ยใครวะอารมณ์เหมือนแบบเราย้ายโรงเรียนแล้วไปเจอโรงเรียนใหม่ที่แบบเราไม่รู้จักใครอะแต่ดันมีหนึ่งนักแสดงที่แบบ มาปุ๊บเรารู้สึกเอ้ยกงยู อารมณ์เหมือนเจอเพื่อนอะเอ้ยกงยู เอ้ยกงยู มันทำให้รู้สึกแบบเอ้ยแม่งตื่นเต้นมากเลยการที่ได้เห็นกงยูใน ในหนังที่มีนักแสดงที่เราไม่รู้จักเลยเว้ยและอีกคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้สปอยนะครับสปอยมาก นั่นก็คือการที่ ได้เห็นลีบยองฮุนนั่นเองฮะ ถ้าเกิดทุกคนจำได้นะครับเขาจะเล่นส่วนใหญ่เขาจะเล่นหนังฮอลลีวูดเอาจริงๆผมก็ไม่เคยตามเขาในพวกเกี่ยวกับผลงานทางเกาหลีหรอกแต่ผมตามเขาในผลงานทางฮอลลีวูดมากกว่าเขาจะเล่นที่บทเด่นหลักๆเลยก็เล่น จี ไอ Joe ฮะเป็น Storm Shadow อ่า จำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมนั่นแหละ มันทำให้เราเอ้ย เราเจอคนรู้จักอีกแล้วเว้ยแล้วแบบมาในช็อตที่เซอร์ไพรส์ด้วยเอาจริงผมจำเสียงแกไม่ได้เว้ยเออผมก็ไม่รู้ว่าคือใครอะไรยังไงไงพูดเยอะไม่ได้พูดเยอะเดี๋ยวสปอยนั่นเนี่ย มาครับผมเดี๋ยวเราจะบอกกันว่าผมชอบและไม่ชอบอะไรกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกว่าตรงเนี้ยอาจจะสปอยนะทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดูแนะนำว่าให้ไปดูก่อนแต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียส ก็ฟังได้ครับและถ้าใครอยากมาพิมพ์อะไรคุยกันก็พิมพ์ไว้ได้ด้านล่างเพราะเดี๋ยวเราจะพูดถึงความรู้สึกกันเนาะแล้วเดี๋ยวใครเพื่อนๆคิดเห็นไม่เหมือนผมหรือว่าคิดเหมือนกันก็พิมพ์บอกผมด้านล่างด้วยนะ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 ข้อแรกครับสิ่งที่ผมชอบมากสำหรับ Squid Game นะครับนั่นก็คือการสร้างตัวละครมาให้เรารู้สึกรักมันเออผมดูตอนแรกผมรู้สึกว่าตัวตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันดูมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกตกหลุมรักตัวละครพวกนั้นได้ไม่ยากเลยนะแล้วก็สร้างได้เร็วมากๆด้วยอย่างเช่นตัวละครบางตัวออกสองตอนนะแต่แม่งสะเทือนใจผมจัดเลยวะแบบอ๋ออะไรวะเนี่ยอะไรมันจะขนาดนั้นอ่ะแบบโอ้ยคือต้องทำกันขนาดนั้นเลยเหรอคือไปให้ให้ให้เขาได้ไปต่ออีกหน่อยไม่ได้เหรอวะซึ่งพอมันปูตรงนี้มาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเอ้ยเราเอาใจช่วยเขานะเออไม่ว่าเขาจะมีตรรกะความคิดอะไรยังไงไม่ว่าจะเทาจะดำจะขาวอะไรยังไงรู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าอยากเราอยากช่วยเขานะเออแต่พอพวกตะกอนความคิดตรงนี้มันรวมมาอยู่ด้วยกันในจุดจุดเดียวเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราอ่ะควรเลือกช่วยใครเออไม่ใช่ควรเลือกช่วยใครควรเลือกทุยควรเลือก เชียร์ใครเออ แล้วก็บางคนนะไม่มีฉากอะไรแบบนี้นะแต่มาด้วย dialogue มาด้วยการแสดงโอ้โหแม่งเจ็บเจ็บปวดมากตอนที่เจ็บปวดสุดคงทุกคนที่ดูแล้วคงไม่ต้องบอกเนาะก็คงต้องเป็นตอนกันบุกันบุอ่ะจะนะกันบุไอเกมลูกแก้วอ่ะโอ้โห น้องยูมิลีอ่ะเชื่อไหมทั้งเรื่องอ่ะรู้จักคนเดียวที่แบบเพิ่งมารู้ว่าคือน้องยูมิลีอ๋อ ไปไวมากแบบโอ้ยให้น้องไปต่ออีกหนึ่งไม่ได้เหรอแบบทำไมใจร้ายเอาให้น้องไปต่ออีกหน่อยที่แบบมีทางอื่นไหมที่จะผ่านไปหน้าแล้วก็สิ่งที่ชอบอันนึงนะก็เกี่ยวกับพวกการสร้างทำให้คนดูลุ้นไปแบบลุ้นแล้วก็เกรงไปกับการแข่งต่างๆซึ่งผมต้องบอกว่ามันก็ต่างจาก Alice in Borderland แหละเพราะว่าอันนี้มันคือเกมที่ไม่ได้แฟนซีขนาดนั้นนึกออกปะมันคือเกมการละเล่นเป็นเกมการละเล่นสมัยเด็กที่โดนอัปเกรดขึ้นมาอีกนี่ชักเขย่อเฉยๆนี่ก็ชักเขย่อด้านแบบชักเขย่อที่สูงๆใครโดนดึงมาหมดก็ตกลงไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันจะเป็นเหมือนการเล่นละเล่นที่โดนอัปเกรดซึ่งผมว่าท่วงท่าในการถ่ายในการมุมกล้องในการ cutting อะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่าใช่มันลุ้นนะเอาใจช่วยยิ่ง ยิ่งเกมแรกอะไอ เอ อี ไอ โอ โป้งเนี่ยอันนั้นน่ะก็คือแบบไอฉากที่กระโดดจะเข้าเส้นชัยตอนจบอ่ะนี่คือแบบแม่งก็ตัด cutting ไปหาตรงนาฬิกา ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สอง ยังอยู่กลางอากาศยังแบบเฮ้ยมันขยี้ขยี้อย่างว่าขยี้แบบขยี้จัดๆเลยนะเออ นะแล้วเรามาพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบดีกว่าโอ้โหสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ใหญ่นะผมว่าสิ่งที่ไม่ชอบที่ผมที่ผมไม่ชอบมันคือใหญ่มากๆผมรู้สึกว่าการตัดสินใจของตัวละครมันดูแบบ เออ มันน่าหงุดหงิดอ่ะ ผมยกตัวอย่างยกตัวอย่างที่มันมีมันมีหลายตอนมากที่ผมรู้สึกหงุดหงิดมากๆแบบเฮ้ยทำไมมึงตัดสินใจแบบนั้นวะอีพระเอกอีตัวเอกเนี่ยหนักสุดตอนจบ ที่แข่ง Squid Game อันนี้ผมเล่านะอันนี้สปอยสปอยจัดเลยนะคือมึงเดินข้ามเส้นไปมึงก้าวข้ามเส้นไปปุ๊บ เงินทั้งหมดมึงจะได้มึงจะได้แล้วฝนกำลังตกนะแบบฟูแบบโอ้ตอนนั้นคือแบบ dark จัดๆอันนี้คือเหมือนมันทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยเริ่มดิ่งดิ่งดิ่งแล้วเราจะเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยความจริงแล้วอยู่ข้างนอกกับอยู่ด้านในเกมเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันนี่หว่ามันก็นรกทั้งคู่นี่หว่าอ่ะเข้าเรื่องต่อแล้วทีเนี้ย ไม่เอาเออไม่เอาไม่ยอมข้ามเส้นและก็เดินกลับไปหาลูกพี่ลูกน้องที่ตอนแรกมึงจะฆ่ากันอยู่แล้วคือกำลังจะฆ่ากันกลับไปหาแล้วก็บอกว่าป่ะฉันไม่เล่นละเราจะกลับบ้านไปด้วยกัน ผมนี่แบบ what ฮะฮะเอาจริงอะแต่มึงเลือกตัดสินใจที่จะไปช่วยน้องลูกพี่ลูกน้องที่กำลังจะฆ่ามึงเมื่อกี้ เอาจริงอะสุดท้ายครับลูกพี่ลูกน้องบอก โอเคละไม่เอาละแทงตัวเองทำให้อ่ะพระเอกกลายเป็นผู้ชนะโดยปริยายเพราะว่ากฎนี้ก็คือว่าจะเลิกเล่นเกมได้ก็ต่อเมื่อคนที่เล่นอยู่มากกว่าครึ่งโหวตซึ่งตัวน้องก็ไม่ได้ไม่ได้โหวตว่าจะเล่นหรือไม่เล่นแต่น้องๆก็เลยฆ่าตัวตายอึกตายสุดท้ายพระเอกก็ได้เงินแต่สิ่งที่หงุดหงิดทวีคูณอีกก็คือ พระเอกได้เงินแล้วไม่ใช้ปีหนึ่งเต็มๆบีปีหนึ่งไม่ใช้เลยเลยปล่อยตัวผมไม่ตัดด้วยหนวดเฟิร์มอีกไม่ใช้เงินแต่ว่าเอา เอ ที เอ็ม มาเช็คนะมีแต่ไม่ใช้ คือเงินส่วนนั้นน่ะมึงทำอะไรก็ได้แล้วเว้ยคือแบบโอ้โหมันคือเงินมหาศาลมากนะมึงชอบทำอะไรก็ได้แล้วเพื่อนมึงจะมานั่งแบบเออกูไม่มีคิดจิตกระใจ คู พอนึกถึงภาพแล้วแม่งหงุดหงิดอะนึกออกว่าคือแบบการตัดสินใจแม่งแบบโลกสวยเกินแล้วแบบหนังมันจบแบบโลกสวยอะไรขนาดนั้นมันมันมันแบบ เพื่อเพื่อเพื่ออะไรความจริงเกมกระจกเนี่ยเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูด part ที่เราจะมาพูดทีละเกมดีกว่าเออและสิ่งที่ไม่ชอบอีกหนึ่งอย่างนะก็คือผมรู้สึกว่า part ของเกมเนี่ยอยากให้มันดูแบบเยอะกว่านี้หน่อยเยอะในที่นี้หมายไม่ได้หมายถึงว่ามันต้องนานกว่านี้นะแต่ให้มันดูแบบมีอะไรมากกว่านี้หน่อยซึ่งก็เข้าใจได้ในมุมนึงที่มันเป็นเกมสมัยเด็กของฝั่งเกาหลีเขาแต่ความจริงผมรู้สึกว่ามันสามารถเอามา adapt หรือเอามาบิดให้มันมีอะไร มากกว่านี้ได้อะเออเออมันก็สนุกดีมันก็โอเคแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ มาครับมาถึงตอนที่จะมาคุยเกมทั้งหกเกมกันดีกว่าทุกคนเกมแรกฮะต้องบอกก่อนครับซึ่งเราอ่ะอาจจะไม่ได้อินเท่ากับคนเกาหลีเนาะว่าเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบเป็นเกมสมัยเด็กของคนเกาหลีเขาอะเออแต่ว่า ถ้าเกิดถ้าคนทำจริงๆนะ ไทยน่าจะซื้อมาเนาะน่าซื้อแบบมาลองมารีเมคดูเนาะแล้วก็แบบทำเป็นเกมแบบอีมอนซ่อนผ้าม้าก้านกล้วยแปะแข็งโอรานเรียกชื่ออะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าเออมันน่าจะสนุกนะเออเออเออใครใครแบบมีเงินทุนหรือค่ายไหนสนใจนะผมแนะนำว่าซื้อซื้อมาแล้วก็ทำเป็น original Netflix ก็ได้อะไปทำของใน Netflix เลยแต่ว่าซื้อของเขามาทำให้เป็นการเล่นของไทยเออน่าจะสนุกแต่ฝาก adapt หน่อยนะ adapt ให้มันเยอะกว่านี้หน่อย <coughs> มาครับเกมแรกก็คือ เอ อี ไอ โอ โป้นั่นเองนะฮะเกมนี้ผมว่าเป็นเกมที่เขาเรียกว่าเป็นเกมแบบ เปิดเป็นการเปิดหัวว่าเอ้ยจะเอาแล้วนะพร้อมยังทุกคนเพราะว่าตอนแรกจากที่มีโดนมีตัวละครโดนยิงคนแรกอะเชื่อไหมว่าตอนนั้นมันยังรู้สึกแบบ เพราะว่ามันไม่ได้มี react จากใครเลยเว้ยแต่พอคนที่สองโดนยิงแล้วกระจายแบบเลือดกระจายเท่านั้นแหละโอ้โหเรียบร้อย ผมว่าเกมแรกผมผมชอบผมชอบมากๆน่าจะเป็นแบบถ้าให้ให้เลือกหกเกมนะเกมเนี้ยผมน่าจะอยู่ในแบบหกเกมที่ดีเป็นสามเกมที่ดีนะฝั่งดีเป็นสามเกมฝั่งดีที่ผมโอเคโอเคมากโอเคมาก และเกมที่สองฮะเกมไอ้เลาะแผ่นน้ำตาลเออเขาเรียกอะไรขนมน้ำตาลปะที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปวงกลมรูปพระอาทิตย์รูปล่มน่ะเออผมไม่รู้เรียกขนมอะไรน่าเป็นขนมน้ำตาลบางที่ต้องแบบที่แบบเป็นเลาะเลาะรูปออกมาแต่มันยากมากนะทุกคนการที่เราจะเลาะรูปออกมาได้เพราะมันจะติดแล้วมันจะหักบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอีกเกมนึงที่ที่จืดที่ค่อนข้างจืดนะด้วยความที่อาจอาจจะไม่ได้มี visual อะไรด้วยแหละ มันก็เลยรู้สึกรู้สึกไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรขนาดนั้นนะเออแต่ว่าไอ้ตอนที่นะพระเอกเลียเลียไอ้น้ำตาลอะไรเงี้ย เชื่อไหม ตอนผมดูผมอยู่อย่างงี้เลย คือคือคือแลบลิ้นตามเพื่ออยู่ดีก็อ้าปากแล้วก็แลบลิ้นเอ้ยแต่มันทำได้ตรงนี้ดีนะเออแต่ส่วนนี้ผมขอให้ไปอยู่ในฝั่งสามเกมที่จืดไปนะจืดไปหน่อยเกมที่สามครับชักเขย่อโหอันนี้โคตรชอบด้วยความที่มันเป็นเกมที่เราก็ เขาเรียกว่าไงเราเราเคยเล่นเว้ยเกมนี้ชักเขย่อเราเคยเล่นทุกคนมีงานกีฬาสีทุกคนก็ต้องเคยเล่นซึ่งเนี้ยทำได้ดีเพราะว่าด้วยความที่หนังมันปูมาให้เรารู้สึกกดดันตั้งแต่แรกแล้วแบบทีมพระเอกเนี่ยทีมตัวเอกเนี่ยมีผู้หญิงกับคนแก่คือครึ่งหนึ่งอ่ะเออแล้วเราจะรู้สึกอะไรเราจะรู้สึกว่ามันจะรู้สึกไม่ค่อยใจแป้วๆนะคือเรารู้อยู่แล้วว่าไงมันก็ต้องผ่านแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่ามันจะผ่านยังไงเท่านั้นเอง create มากการที่ดึงมาแล้วโดนกิโยตินตัดตรงกลางเชือกแล้วก็ตกเนี่ยเพราะว่าตรงนี้ตรงนี้ดีตรงนี้ทำดี ถือว่าถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าอยู่ในฝั่งดีแล้วกันครับมาถึงเกมที่สี่เกมลูกแก้วแล้วกันผมจะเรียกเกมลูกแก้วซึ่งเราเนี่ยต้องมีลูกแก้วทั้งหมดยี่สิบลูกให้ได้โดยเอาจากเพื่อนเราเนี่ยแหละแล้วประเด็นคือคนสนิทกันก็ต้องจับคู่กันเข้าไปใช่ไหมและเท่ากับว่าจะมีหนึ่งคนต้องตายโอ้โห เกมนี้จืดนะเพราะว่าลูกแก้วเนี้ยมันขึ้นอยู่กับเรากับคู่ของเราว่าเราจะเล่นอะไรก็ได้จะดีดแข่งกันจะโยนเข้าหลุมจะโยนให้มันใครใกล้กำแพงที่สุดจะจะทายคู่คี่ก็ได้เล่นได้แล้วแต่เราหมดผมรู้สึกว่าการที่เราให้ตัวเล่นเลือก ที่เยอะขนาดนี้ผมรู้สึกว่าทำให้หนังให้ให้ให้หนังสีเนี่ยมันจืดแต่ด้วยความที่มันจืดในเรื่องของเกมเนี่ยมันกลับยัดดราม่ามาแบบแน่นเลยแน่นจนที่แบบตัวละครที่เราเชียร์แม่งตายยับเลยแล้วไม่เป็นแล้วมันเป็นตัวละครที่เราไม่อยากให้ตายทั้งนั้นเลยด้วยเทือนจุดสะเทือนใจมากๆแต่ดราม่าเอาเรื่องดราม่าฉากนี้มัน impact น้ำตาคอเออบอกเลยน้ำตาคอเกมนี้ผมก็เลยยกให้อยู่ฝั่งจืดแล้วกันนะมาเกมต่อไปคือเกมกระโดดข้ามกระจกนะครับโดยกระจกจะมีสองฝั่งจะมีประมาณเกือบยี่สิบเลยมั้งยาวไปยาวเลยจะแบบแล้วมีสองฝั่งเนี่ย ซึ่งกระจกหนึ่งจะเป็นกระจกนิรภัยกระจกหนึ่งจะเป็นกระจกแก้วที่แตกได้เออเกมเนี้ย คือถ้าเกิดมันขยี้กว่านี้มันจะไม่มันจะดีกว่านี้เว้ยคือมันคือเกมนี้มันมันมันกิมมิกมันมาแล้วความลุ้นระทึกมันมาแล้วเพราะว่าเรามีแค่สองทางเลือกห้าสิบ ห้าสิบ เราก็จะผ่านไปได้นึกออกปะแต่ลูกเล่นน้อยไปหน่อยไม่แพรวพราวเท่าไหร่คือกลายเป็นว่าตัวไหนไปก่อนก็ยังอยู่ข้างหน้าคือไม่ได้มีคอนฟ lict ที่แบบจะต้องทะเลาะกันหรือแบบหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราก็แค่ดูดูไปยังไงเราก็รู้เลยว่าใครจะผ่านบ้างมันเลยทำให้ตอนนี้ drop แต่ว่าโดยรวมผมชอบนะผมยังชอบเกมนี้อยู่เพราะว่า มันเหมือนมันห้าสิบห้าสิบสองทางเลือกมันทำให้เรารู้สึกลุ้นดีแต่มันไม่ลุ้นตรงที่เรารู้แล้วแหละว่าใครมันจะรอดบ้างเออก็เอาเป็นฝั่งดีแล้วกันเพราะว่าฝั่งที่ไม่ดีผมยกให้เกมปลาหมึกนี่แหละคือเป็นเกมมาจากชื่อหนังชื่อซีรีส์ Squid Game ใช่ไหมแล้วก็ตอนแรกก็มีอธิบายเกมให้เรารู้แหละซึ่งแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมันเราไม่ได้อินกับมันแล้วก็มันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรขนาดนั้นและอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครมีอยู่สองตัวนี่ผมสปอยแล้วนะเนี่ยช่วงที่ผมพูดแล้วตัวละครมีอยู่สองตัวให้แข่งกันก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่ามันก็จืดไป ก็จบแล้วครับผมสำหรับความรู้สึกและรีวิว Squid Game แบบสั้นๆนะฮะเราก็อยากไม่ได้อยากสปอยขนาดนั้นเนาะเราอยากให้ทุกคนไปดูกันเองก่อนนะกันและทั้งซีรีส์นะครับทั้งตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี last อี พี สุดท้ายเนี่ยผมขอให้คะแนนไว้ที่ แปดจุดห้า แล้วกันครับ มันก็อยู่ในระดับที่ดีนะเออ แปดจุดห้า เนี่ยเพราะว่าแต่หนังดีมากๆสำหรับผมมันต้องเป็นเก้าขึ้นอันนี้มันเกือบแล้ว มัน คือแบบตัดคะแนนหลักๆตัดคะแนนตรงการตัดสินใจตัวละครแหละส่วนที่เหลือผมโอเคนะผมไม่ได้ติดเรื่องดราม่าเออหลายๆคนอาจจะติดเรื่องดราม่าผมไม่ได้ติดเรื่องดราม่าเลยเออไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน <laughs> ผมรู้สึกว่าพอเสพดราม่าแบบนั้นมันทำให้รู้สึกเรารู้สึกเข้าถึงตัวละครได้ง่ายแล้วก็อินตัวละครมากอ่ะ มันอาจจะเป็นหนัง Battle Royale นะแต่ว่าแบบเออเป็น Battle Royale ที่ใส่ดราม่ามามันก็ดีและก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหนังครอบจักรวาลด้วยนะครับ เออที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 ง ประมาณนี้ฮะ Squid Game ความจริงอยากพูดแบบลึกกว่านี้นะแต่แบบบางอย่างมันก็ต้องสปอยแหละเออมันบางครั้งมันต้องพูดบางเรื่องบ้างอะไรเงี้ยต้องต้องขอโทษคนที่ยังไม่ดูด้วยนะครับแต่ใครที่ไม่ได้ซีเรียสสปอยก็ไม่เป็นไรและใครที่ดูแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาร์ตินและช่องหนังครอบจักรวาลและรายการตำหนัง ก็ไปแล้วครับเจอคลิปหน้าบาย เหี้ยคันอะไรวะ แล้วก็ โอ้ลาลิซ่ามา เชี่ยลืมกดบันทึกปะเนี่ย